ภาพมันไอ้นี่เปล่าวะ ภาพแม่งแตกเปล่าวะ ก็ไม่แตก ขี้แหละ ยุงนึกว่ายุงกัดเนี่ย สรุปเป็นอะไร สรุปเป็นอะไรมาไม่รู้ด้วย
ผิวหนังลอกอ่ะอักเสบ
ผิวหนังลอกอักเสบที่เปลือกตาเลยเหรอนะ
ข้างตาอยู่ตรงเนี้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้เธอ
หัวตา ตรงหัวตา
แม่งเอายา
ไม่รู้จะเอายาให้เลย
ว่า
ปิ้วปิ้ว
ยุงกัด
ปิ้วปิ้วปิ้ว
บอกว่า mosquito อะ after
mosquito ไม่น่าใช่นะ mosquito แผลไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลองนี่เน่ชนแม่ง อู่แต่งรถ
แบบ แขกขาว แขกอะหน้าตา
นี่ damage 85ยิง9ต่อวิ ยิง 1.4 อ่ะ เป็น ดีดีกว่า รถกระป๋อง มาร์ค แวบแวบ โอ้เยอะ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  จากไหนเยอะแยะวะเข้าอู่ก่อนเลย เพิ่มระยะการเก็บ ระยะเก็บก่อนแล้วกัน ประเภทละปืน <laughs> โอ้โหอุ้ยอุ้ย รู้เข้าไว้ก่อน ล้อมีแล้ว8 ล้อแล้วเอา ไม่หรือ โอ้ กินจังอีกแล้วเหรอเธอ <laughs> ตอนไหนเนี่ย โอ้โหเสียงชินจังดังกว่าเสียงเธออีกแป๊บนึง <laughs> ไม่ได้ยินเสียงเธอเสียงชินจังดังกว่าอีก
นี่ไง ไม่มีน้องมันอะ
ตอนที่ชินจังยังไม่มีไอ้น้องสาวเหรอ โอ้ ภาคก็
แสบทั้งนั้นบอก
เก่าอยู่นะ
หน้าแบบเด็กเปรตเลยแหละ
อืม
มีน้องอ่ะรู้เรื่อง
เออมันเริ่มพูดรู้เรื่องตอนหลังมันมีน้องอะชินจังมันเริ่มพูดรู้เรื่อง
อ่านี่อีอะ
โอ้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 มีบั๊กด้วย
เลยเลย เด็กเปรต
เอ้า เด็กเปรตชัด
จังมันเหมือนเธอปะตอนเด็ก
ก็อาจจะนะ อุ๊ย ไม่
จังตอนเด็กปะตอนเด็กๆอ่ะเหมือนมันปะ
ไม่ จะเรียกว่าถ้าพูดถึงความซนแล้วก็ใช่ อ้าวน่ารัก ถ้าพูดถึงความซนแล้วก็ใช่ความพิลงพิเรน เข้าได้เดี๋ยวออกได้อะอะไรของมันวะเนี่ย คน อุ้ย พุดใหญ่ กระล้อใหญ่ อุ้ยมันนั่งดม เลือดเอ้ยกระ ตามกล้องมัน อุ้ยแจ็คลิง
อร่อยด้วยนะ
กับปืนใหญ่ อร่อยด้วยเดี๋ยวก่อนเธอมานั่งดมน้ำมันมะพร้าวไม่พอเธอมานั่งชิมน้ำมันมะพร้าว ใช่เรื่องเหรอ โอ้ย อืมอยู่ได้นาน
เนี่ยที่ฉันฝากโลกเนี่ย ดูดิหายแล้วอ่ะ
อ๋อไอ ช่วยได้ใช่ไหม
หายเฉยเลย
มัน เอ้ยแต่เอาจริงๆน้ำมันมะพร้าวมันก็ดีนะเธอมันเขาเรียกว่าไงอะ ดีต่อผิวหนังคนมากกว่าพวกเคมี
ดีเลยแหละ ไม่ใช่ว่ามันก็ดีมัน
มันดีแบบดีดีเลยใช่ไหมดีมากๆเลยเหรอ ช็อตมันยิงมันช็อตมันยิงมันช็อตมันแล้วก็ยิงมันลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหม็นหืน โอ้ย เอ็น โอ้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 เออเออ ไปแรงจังวะ ชนแม่งเลยเข้าอู่ไปด้วยในตัว เลชั่นเอา ล้อ รถกัน ชนกริป ก็ บูทลี บูทลีดีกว่า อุ๊ย เข้าประชิดละกันรู้สึกไม่ปลอดภัย
นี่ดังมากเลยนะ เอาอะไรเนี่ย สีกาก๊อกอะไรเนี่ย
สีกาก๊อกเหรอ แม่งเอาแต่ตัวโอ้โหมาเอาแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ รู้สึกแบบนี้เริ่มเลี้ยวยาก ถ้า นี่เอาอันนี้ไปไว้นี่ กว้างน่าจะเลี้ยวง่ายขึ้นถ้าฐานกว้างน่าจะเลี้ยวง่ายขึ้น กว้างตามก็น่าจะเลี้ยวยากเกิน ล้อเยอะจังวะ คล้ายๆรถถัง เอาแล้วกัน เฮ้ยเลี้ยวง่ายขึ้นเยอะเลย <laughs> เธอก็บูลลี่ลูกค้า เสียงน่ากลัวคือทำยังไงหรือเขารู้สึกแบบว่า ไม่มี บูทอีกอันนึงก็ เกินความจำเป็น ก็ได้น่าจะทำอะไรได้บ้าง อะไรอุ๊ยเอาปืนใหญ่ ปืนใหญ่ ยังไงก็ต้องปืนใหญ่ โอ้ กัน
This car is 90
บูลลี่ว่ะเธอ
บอกว่า no
กันนะ
no 190 แล้วเขา
กันนะ
90 มึงน่ากลัว
ใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่แล้วก็ปืนใหญ่
90 ผู้หญิงเป็นหมู
แหมเธอก็ว่าไป ไม่ได้
เอา190
ห้องนั้นน่ะดีที่สุดละ
เขาบอกว่าไอ้นั่นอ่ะมัน200เนี่ย แต่ลูกค้า
ต้องเอาไฟฟ้าขึ้นสูงให้ได้
บอกว่าลดได้ไหม ลดเป็น190ได้ไหม
ร้อย
บอยโน
no
จากสอง
บ้าบอ อุ้ย เข้าอู่แม่งเลยไม่ไหว เยอะจัด
แม่งไป
Range เออ weapon range เพิ่มระยะ Gatling น่าสนใจแต่อันนี้อะไรอะ shotgun ระดับ rare เลยเหรอ คือ ดูหน้าตาคล้ายๆแมงป่องขึ้นไปทุกทีแล้วอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ใจดีกับ เด็กนะเด็กบางคน
นี่เอาขึ้นสูงไฟฟ้า ถ้าอย่างนี้มันจะช็อตได้ ระยะ 25 เมตรอ่ะ ถ้าอยู่ มาข้างหน้ามันจะช็อตข้างหน้าดีกว่าปะวะขอหน่อยสิ จึ๊ก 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 จะยิงไม่โอเคไม่มีปัญหา โอเค แบบนี้ค่อยดูสมมาตรหน่อย รอบด้านได้อยู่ คนลูดแม่งเลย ปืด อุ๊ยอุ๊ย เอาไม่โดนไม่โดน
เห็นยาคายา
เห็นราคายาปุ๊บตาเหลือกแหม ทำเป็นไอ้พวกนี้ ก็ต้องยอมแหละว่ามันแพงจริง ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเจ็บเจ็บ
แค่มองรถ
อุ๊ยไฟเลด
ขายฝรั่ง แพง120 บาท
<gasps> ก็อย่างว่าแหละมันไอ้นี่อยู่แล้ว
ร้านเก่าฉันอะ ที่อยู่ในโลตัสอะ
แจ็คลิงอีกตัว
ขายแพง ไทยนะขายคนไทยนะก็แพง30
30
แต่ถ้าราคาต่างชาติ 20 บาท มาแผงละบาท
โอ้ กล่องแม่ไม่น่าเลย โอ้ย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 
ราคาสูง
กำไรแม่งมหาศาล
ไม่กำไรเพราะว่าที่ค่าเช่าที่
ค่าเช่าที่มันแพงเธอมันอยู่บนเกาะอุ๊ยอะไรวะอ๋อได้แม่เหล็ก
อ๋อ ไอ้นะค่าแบบจ้าง
อืม
จ้างเภสัชอีกอะ
โอ้ เยอะ ดีก็ได้
ถ้าไม่เอาแบบนั้นมันก็อยู่
ก็ไม่ไหวไงโอ้โหยางใหญ่ อุ๊ย เทียบเลยเอา
ไม่ขายเท่ากับราคาแบบในโลตัสที่ฉัน
แก๊ตลิงกระบอกเหรอ
ที่เก่านะ จริงบอกเลย จริง
เมื่อไหร่ได้กำไรอ่ะ
ที่ร้านยาเก่าที่ฉันขายอ่ะ เนี่ยจริง
เจ๊ง
อยู่ไม่ได้ อ่ะบอกเลย ใครยังไปจ้างจ่าย อีกอ่ะผมหมดแล้วมั้ง
อืม ก็จริง
เป็นท้องแล้วมึงตรงนี้ นะปะ
ไม่เหลือ ใช้คำว่าไม่เหลือเท่าไหร่ก็ไม่เหลือหรอกแบบนั้นอ่ะ
ยากจริงบอกเลย
อืม
เนี่ยมันต้องขายแบบนี้
ก็ต้องยอมรับมัน คือมันก็เขาเรียกว่าอะไรนะได้อย่างก็เสียอย่าง จันบานชิบหายเลยรถกู ฉันแต่งรถกระป๋องอยู่เธอ มันเป็นรถกระป๋องแบบก้องแก๊งอะ แล้วก็ ใส่ปืนใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นให้มันไปเรื่อยๆยิงมันลูก อุ้ย อ้าวแป๊บหนึ่งนะโทรศัพท์เข้า ใครโทรไลน์มาวะ สาวโอ้โห อ่ะไอโม เออ
เนี่ยต้องเอาไอ้อะไรเนี่ยไอ้ที่แม่ให้เซ็นอะไปเซ็นใหม่เซ็นไม่ครบ
เป็น เออเอามาให้เอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาอยู่ตรงไหน มาเอามากูไปหา ได้เปิดหน้าต่างส่งมาก็ได้ โอเคมีเอกสารมาให้เซ็นเฉย
ทุกคนอยู่กันครบไหมนะ
อยู่ๆก็มีเอกสารมาให้เซ็นเฉย
ไหมคะ
อืม ขอเซ็นเอกสารแป๊บ คุณครูเหมือนแม่เปียบ